ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่นี่เลย The Hunt Shop มีให้เลือกเติมเกมมือถือได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น GuardianTales เกมที่เรารัก อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Impact Honkai Star Rail Identity Fight หรือเกมใหม่อย่าง Maple Story R Evolution ก็มีนะ เติมเงินง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่แอด Line at thehuntshop และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใน Line เลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยกับร้านเติมเกม The Hunt Shop เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการปรับ balance ของเกมละกันนะครับ ผมว่าได้มีการปรับอะไรไปบ้างเนาะ ปรับเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ซึ่งหลักๆเนี่ย วันนี้ที่เขาอัปเดตไปเนี่ย มันก็จะมีปรับหลักๆเลยนะ จะมี skill ตัวละคร บางตัวละครที่มีการปรับ อาวุธบางตัวละครที่มีการปรับความสามารถ รวมถึงค่า status พื้นฐานของตัวละครบางตัวก็ได้มีการ buff เพิ่มขึ้นมา และสุดท้าย skill ปาร์ตี้ของสองตัวละครที่บางคนอาจจะมองว่าโดน nerf บางคนก็อาจจะมองว่าโดน buff บางคนก็รู้สึกว่ามันสมดุลขึ้นกว่าเดิม ตรงนี้เองเนี่ยก็มานั่งดูกันดีกว่านะครับ ว่าเริ่มจากอะไรบ้างเนาะ ไปกันที่การปรับ skill ปาร์ตี้ของตัวละครสองตัวละครกันก่อนเลยละกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะมีหลายคนนั้นรู้อยู่แล้วนะครับ ตัวละครของโรเซต้านะฮะที่เป็นธาตุดินนะครับผม skill ปาร์ตี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะ เปลี่ยนจากการโจมตีปกตินั้นแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มีความเสียหายการโจมตีปกติเนี่ยลดลงเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีความเสียหาย skill เพิ่มขึ้นมาด้วยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการโดนลดการโจมตีปกติไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะ แต่การที่มี skill ความเสียหายเข้ามาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันรู้สึกว่าสามารถทดแทนกันได้อยู่ในระดับหนึ่งเนาะ ในเรื่องของความการโจมตีปกติมันอาจจะเบาลงนิดหน่อย แต่ว่าเวลามีการยิง skill หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะยิงขึ้นแรงขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัวของโรเซต้าที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่เนาะ อ่ะ ตัวของไคก็เช่นกันนะครับ ตัวของไคก็เช่นกันเนาะ ก็โดนปรับ skill ปาร์ตี้ในส่วนของตรงนี้เช่นกันเหมือนกันเลยเนาะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยบอกตามตรงว่าผมเองนั้นไม่ได้ test ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยน เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าหากว่าใครมีตัวละครและใช้งานอยู่เป็นประจำ หรือว่า test มาแล้วนั้น ฝากมาบอกทีละกันนะครับ ว่าการโจมตีปกติที่ลดลงเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทดแทนด้วยความเสียหาย skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแรงขึ้นหรือเปล่า หรือมันเบาลงนิดหน่อยนะฮะ หรือว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะฮะ แต่คิดว่าทางทีมงานเขาก็คงคิดมาดีแล้วแหละ แล้วก็คงคิดว่ามันทำได้ดีมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวนะตรงนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับที่ในโดนปรับขึ้นมานะฮะ ต่อมานะฮะก็จะมีการปรับปรุงความสมดุลของตัวละคร ซึ่งมันจะเป็นตัวค่า status พื้นฐานตรงนี้เนี่ยขี้เกียจเปิดให้ดูทีละตัวนะ เราจะพูดแบบโดยรวมเลยละกันนะครับผม ซึ่งจะมีตัวละครทั้งหมด สิบ กว่าตัวเนาะที่โดนปรับความสามารถขึ้นมานะฮะ ตัวของลาพิสนะฮะ ลาพิสหรือก็คือตัวแรกตัวนี้นะครับ base พลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะครับ กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบหก หน่วย ซึ่งเพิ่มขึ้นมา สี่ หน่วย ส่วนตัวของนาริเนี่ยทำให้ถึกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำให้ defense สูงขึ้นนิดนึง แล้วก็เพิ่ม เอช พี อีกนิดนึงนะฮะ เบียงก้าก็ได้รับในเรื่องของการ buff damage เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เรื่องของ เอช พี เพิ่มขึ้นมาด้วย อันเลฟ buff ทุกอย่างเลยนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ เอช พี เพิ่มขึ้นมาส่วนหนึ่ง คารัมได้รับพลังป้องกัน แล้วก็เลือดที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ หลินเป็นตัวละครที่ buff เลือดขึ้นมานะฮะ แต่ตัวของหลินเนี่ยมันมี buff ตรงอื่นเพิ่มขึ้นด้วยนะ อ่าอย่าเพิ่งมองว่าตัวละครตัวนี้มัน buff ไม่ไม่เยอะเท่าชาวบ้านนะฮะ น็อกเซีย buff พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาอีก สอง หน่วยนะครับ เอ็ม เค เก้าสิบเก้า พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สาม หน่วย ป้องกันอีก หนึ่ง หน่วย แล้วก็ เอช พี เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ หน่วย ส่วนลูซี่ก็มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก แปด หน่วยนะฮะ เลือดอีก ห้าสิบเจ็ด หน่วย อาร่าก็โดน buff ในเรื่องของพลังป้องกันนะฮะทำให้ตัวถึกขึ้นเช่นกัน แล้วก็เลือด ห้าสิบอ่าห้าไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะห้าสิบ หน่วยนะอ่ะต่อมาก็ลอเล่นนะฮะ ลอเลนก็ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ด หน่วย ที่เป็นลอเลนชุดว่ายน้ำนะอ่ะเดี๋ยวบางคนสับสนนึกว่าลอเลนสองดาวนะฮะ ลอเลนชุดว่ายน้ำนะฮะทำให้ตีแรงขึ้น และการโจมอ่าแล้วก็ เอช พี เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าทุยแล้วกูพูดเปอร์เซ็นต์ทุกทีเลย <laughs> กูพูด สี่สิบห้า หน่วยแล้วไม่ใช่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะสี่สิบห้า หน่วยนะฮะ เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้วนะฮะอ่ะต่อมาก็โครเซล buff damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง หน่วย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของซูมิเระที่จะ buff เลือดขึ้นมาอีก ยี่สิบสอง หน่วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นค่า status พื้นฐานนะฮะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกแป๊บหนึ่งไข่ต้มอะไรอยู่กินไหมเหรออ่ะทีนี้เนี่ยพอพูดถึงในเรื่องของค่า status พื้นฐานของตัวละครครบเรียบร้อยแล้วเนาะ มันจะมีการ buff ในเรื่องของ skill ตัวละครบางตัวละครขึ้นมาอีกนิดนึงทำให้ตัวละครบางตัวน่าใช้นะครับ น่าใช้มากขึ้นเนาะ เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนะครับ ผมจะเป็นตัวของทีเนียธาตุดินเนาะ ทีเนียตัวละครธาตุดิน ตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวของตัวละครทีเนียเนี่ยเขาได้มีการ buff ในเรื่องของการโจมตีปกติ เพิ่มขึ้นมาให้ความสามารถในการโจมตีปกตินะฮะที่ยิงออกไปนั้นอ่ะมันจะยิงธนูออกไป สาม ดอกถูกปะทีเนียเนี่ยจะยิงธนูออกไป สาม ดอก ซึ่งตามปกติแล้วนะถ้าว่าโดนธนูไม่ครบ สาม ดอกเนี่ย damage มันจะไม่โดนเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการโจมตีปกติของทีเนียนั้นโดนปรับขึ้นมาทำให้ถึงแม้ว่าธนูที่โดนยิงออกไปไม่ครบ สาม ดอกนั้น มันจะมี damage ที่ใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากันกับการโดนทีเดียวพร้อมกัน สาม ดอก ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวละครตัวนี้มีการสร้าง damage ได้ง่าย แล้วก็สร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นเยอะขึ้น ในเรื่องของการตีบอสตัวละครตัวนี้จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะ ใครที่มีทีมดินอยู่แล้วก็ไปทดสอบกันได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น buff อันแรกนะฮะ และต่อมา buff passive skill ที่สองนะฮะ ธนูทะเลทรายเนาะธนูทะเลทรายเนี่ยมันจะทำให้สัญลักษณ์เนี่ยอยู่นานขึ้นเนาะอยู่นานขึ้นจากเดิมอยู่ที่ สิบ วินาที ตอนนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง วินาทีแล้วนะครับทำให้ทีเนี่ยเนี่ยสามารถแปะสัญลักษณ์ได้ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวแรกนะฮะที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากจะดูในหน้าสมุดนะอยากจะออกไปลองตัวละครด้วยเดี๋ยวถ้าหากว่าตัวละครตัวไหนผมมีเดี๋ยวก็จะเข้าไปในกิลด์ละกันนะครับจะได้ยิงทดสอบนู่นนี่นั่นให้ดูด้วยละกันเนาะถัดมาเดี๋ยวจะเป็นตัวละครตัวที่สองนะตัวละครตัวที่สองเนี่ยนาริอ่ะมีอยู่ในกระเป๋าอยู่พอดีเลยเดี๋ยวจะได้มา test ดูละกันนะครับเขาบอกว่าตัวของนาริเนี่ยทำให้การโจมตีปกติของนารินั้นมี projectile ที่ออกไปค่อนข้างไวขึ้นเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้การโจมตีของนาริเนี่ยยิงโดนได้ง่ายขึ้นนะรู้สึกว่าไวขึ้นไหมโดยส่วนตัวตามปกติที่พวกแกใช้กันอยู่ส่วนตัวผมมองว่าไวขึ้นนิดหน่อยนะเพราะเขาบอกว่าเออไอ้ buff ลูกไฟตรงนี้ที่มันยิงออกไปนะมันจะออกไปไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ะความเร็วและระยะโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไกลขึ้นประมาณไหนวะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ก็ไกลขึ้นพอสมควรนะก็รู้สึกว่าไกลขึ้นพอสมควรนะแต่เรื่องความไกลนี่แม่งไกลขึ้นแน่นอนว่ะโอ้ไกลขึ้นพอสมควรเลยอ่ะในในเรื่องของการ buff ตรงนี้เนาะแล้วก็ความเร็วในการพุ่งของ projectile เนี่ยก็จะไวขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคอันนี้ก็ถือว่าเห็นชัดอยู่พอสมควรเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นอัศวินในอนาคตนะฮะอัศวินในอนาคตได้มีการ buff เพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะผมในเรื่องของ Passive Skill ตอน ห้า ดาว ซึ่งจะต้องบอกก่อนเลยว่าตัวละครที่เป็นแนวเนี้ยมันจะโดน buff ทั้งหมดเลยนะครับแนวที่ลดต้านทานธาตุนั่นเองเนาะค่าต้านทานธาตุที่โดนลดของศัตรูเนี่ยจะโดนเพิ่มนะฮะโดน buff ขึ้นมาจากเดิมเนี่ยลดต้านทานธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นลดต้านทานธาตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทำให้เรานั้นเจาะเกราะได้แรงขึ้นนะฮะเจาะเกราะได้มากขึ้นและสร้าง damage ในการตีบอสหรือว่าตีคนเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าตีแรงขึ้นมากๆนะฮะทำให้ทีมตีบอสแรงขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับต่อมาตัวของแครอลนะตัวของแครอลเนี่ยผมไม่มีใน ไอ ดี มั้งถ้ากูจำไม่ผิดนะนะตัวแครอนธาตุแสงใช่ไหมน่าจะไม่มีนะตัว ไอ ดี นี้น่าจะไปมี ไอ ดี อื่นเปล่าวะอ่ะโอเค ไอ ดี นี้ไม่มีนะฮะแครอนเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับซึ่งแครอนเองก็โดน buff ในเรื่องของการลดต้านทานธาตุแสงมาเช่นกันจากปกติเนี่ยเวลาแครอนโจมตีนั้นจะลดต้านทานธาตุแสง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งฮิตซึ่งจะทับได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นหนึ่งฮิตจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำให้เกราะเนี่ยโดนลดมากขึ้นนะครับอ่ะขอบคุณสำหรับการสมัคร member สำหรับน้องเดย์นะครับสิบเดือนแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับผมที่สนับสนุนกันมาตลอดเวลาเนาะ อ่ะต่อมานะครับตัวของพริซิล่าเองก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนมักจะชอบหยิบมาใช้ใน arena นะ arena ระดับ master กันนะครับซึ่งพิซิล่าเองก็มีการโดน buff ขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ buff ของพิซิล่าเนี่ยจากเดิมนั้นมันจะเป็นตัวของ passive ตอน ห้า ดาวเนาะเวลาที่พิซิล่านั้นมีโล่อยู่นะครับจะทำให้ damage ที่พิซิล่าได้รับนั้นจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้นั้นตัวของ buff พิซิล่าเนี่ยจะมีการ buff เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งจะมี damage ติดตัวมาด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ตัวเองมีโล่อยู่ก็ทำให้ตัวเองนั้นตีแรงขึ้นไปอีกด้วยนะฮะสำหรับตรงนี้เนาะทั้งตีแรงขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นนะครับอ่ะทำให้ตัวละครนั้นมี damage เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งถือว่าโอเคค่อนข้างดีขึ้นมากเลยเนาะ อ่ะตัวของพิซิล่านะฮะต่อมาก็ตัวของวาเลนเซียนะฮะตัวของวาเลนเซียตะกี้เห็นแบบๆแล้วใน ไอ ดี นั้นมีอยู่ใช่ไหมอ่ะตัวของวาเลนเซียเองก็โดน buff ขึ้นมาเช่นกันนะครับทีมตีบอสแม่งโดน buff มาหมดเลยนะฮะผมตัวของวาเลนเซียเนี่ยทำให้การโจมตีปกตินั้นโจมตีโดนมอนได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่าปกติเนี่ยเวลาเราหันไปทิศทางไหนวาเลนเซียมันก็จะโจมตีไปทิศทางนั้นตลอดเสมอนะฮะแต่ตอนนี้คือถ้ามอนอยู่ล่างมันก็จะหันให้ถ้ามอนอยู่ขวามันก็จะหันให้เองนะครับถึงแม้ว่าเราจะกดค้างไปอยู่มันจะกลายเป็นตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างง่ายมากขึ้นสามารถนำไปเล่นในโหมดอื่นๆได้นอกจากตัวของการตีบอสเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าการโจมตีปกติคือไม่โง่แล้วนึกออกปะเออพอการโจมตีไม่การโจมตีปกติมันดูไม่โง่มันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับการโจมตีปกติของวาเลนเซียแล้วก็ต่อมาเนี่ยตัวของ passive buff party ของวาเลนเซียเนี่ยจะมีการ boost damage ให้ทีมเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมอ่ะเผื่อว่าบางคนจำไม่ได้ซึ่งกูเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า passive เนี่ยมัน boost damage จากอะไรเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่งนะอ่ะขอไปดูแป๊บหนึ่งแล้วกันอ่ะตัวของวาเลนเซีย passive ตอนห้าดาวนะฮะท่าแสงตัวมันไม่ค่อยได้ใช้ไงนึกออกใช่ปะอ่ะ passive ตอนห้าดาวท่าแสงนะครับตัวของ skill เมื่อโจมตีโดนโดยใช้ skill อ่า Lightning Sting นะครับผมหรือว่า skill ของอะไรเนี่ยอ่ะ skill ที่สองใช่ไหม skill ที่สองที่พุ่งแทงนะครับทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวเนี้ยไม่ได้ buff เพิ่มขึ้นนะตรงนี้ก็เท่าเดิมแต่ว่าในเรื่องของการ buff ก็คือพลังโจมตีของพันธมิตรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ตัวของทีมตีบอสท่าแสงนั้น boost damage ได้รุนแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเมื่อการโจมตีปกติมันมีการปรับเปลี่ยนนั้นเนี่ยอาจจะนำวาเลนเซียไปเล่นในโหมดอื่นๆได้มากขึ้นนะครับก็ลองจับไปเล่นกันดูละกันเนาะเพราะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ boost damage critical กับทีมเพิ่มขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับลองนำไปเล่นกันดูเนาะ <coughs> ตัวต่อมานะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยผมไม่มีใน ไอ ดี นะครับเพราะฉะนั้นจะดูในสมุดเลยละกันนะฮะตัวนี้จำชื่อไม่ได้เลย <laughs> ไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยจำผมจะเรียกมันว่าอสูรสีขาวละกันนะฮะอ่ะตัวของอสูรสีขาวหรือหมาป่าสีขาวนะฮะตัวละครตัวนี้เนี่ยทำให้ chain skill นั้นโดน buff เพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้นจาก สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ passive ตอน ห้า ดาวเนี่ยในเรื่องของการลดต้านทานธาตุน้ำอ่าธาตุต้านทานธาตุน้ำศัตรูเนี่ยนะฮะจากเดิมนั้นมัน stack ละ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะในเรื่องของการลดต้านทานธาตุน้ำนะฮะตรงนี้เองก็ช่วยในเรื่องของการ boost damage ทีมธาตุน้ำได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะครับปกติมีคนใช้หรือเปล่าก็ไม่ค่อยมีมั้งน่าจะไม่ค่อยใช้อยู่แล้วเพราะตัวน้องเนี่ยตีระยะประชิดเนาะไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่นเพราะเวลาเขาเล่นเนี่ย เล่นทีมตีบอสเป็นอ่าระยะไกลกันหมดเลยถูกไหมอ่ะสำหรับตรงนี้ก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับน่าจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้หยิบมาจับมาใช้สักเท่าไหร่นะครับก็ปล่อยมันนอนคลังเอาไว้เหมือนเดิม ต่อมาตัวละครของใครอีกแล้วอ่ะตัวละครของใครอีกแล้วนะครับตัวละครของใครย้อนไปอีกทีนึงละกันนะฮะ ตัวของใครเนี่ย buff มาค่อนข้างเยอะมากนะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่นำกลับมาเล่นใน Arena และ Colosseum ได้ดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่า Passive Skill Dual Magic ของใครเนี่ยจะโดน buff ในเรื่องของพลังป้องกันและพลังโจมตีเพิ่มขึ้นจากเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมัน damage ก็เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียวนะครับตัวละครตัวนี้ใครที่นำไปเล่น Arena เป็นประจำอยู่แล้วหรือว่าใครที่แบบมีติดเอาไปลงคอลอสเซียมบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับตัวละครตัวนี้ก็คือแรงขึ้นถึกขึ้นและเล่นได้ง่ายขึ้นอีกมากเลยทีเดียวเนาะ ถัดมาก็จะเป็นตัวละครสายธาตุแสงเหมือนเดิมนะฮะตัวละครหลวงจีนชุนเลียวนะฮะ หลวงจีนชุนเลียวเนี่ยไม่ค่อยมีอะไร buff ขึ้นมาเยอะแยะมากมายสักเท่าไหร่แต่ทำให้การเล่นเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยเรามักจะนำชุนเดียวนั้นมาเล่นในโหมดของการตีบอสธาตุแสงระยะไกล อ่ะใช่ไหมตีบอสทีมธาตุแสงระยะไกลนะครับผมตัวของชุนเดียวเนี่ยเวลาเขาใช้การโจมตีปกติออกไปนะครับสร้างความเสียหายการโจมตีสุดท้ายของเขาเนี่ยจะมีการลดเกราะระยะไกลด้วยถูกไหมจาก skill อาวุธใช่ไหม อ่ะลดเกราะระยะไกลเพิ่มขึ้นนะครับผมตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ buff พูดถึงอาวุธหลังจากนี้แต่ว่าในเรื่องของการ buff ชุนเดียวเนี่ยทำให้การโจมตีปกติครั้งสุดท้ายของเขานั้นไกลขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่รู้ว่ามันมันไกลขึ้นมากแค่ไหนเพราะตัวละครตัวนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้ทดสอบทดสอบแค่ตอนที่ตัวมันมานิดนึงจำไม่ได้แล้วว่ามันไกลแค่ไหนแต่ก็โอเคในเรื่องของระยะเพิ่มขึ้นก็ช่วยในเรื่องของการตีบอสได้ง่ายขึ้นอีกนิดนึงละกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ อ่ะ buff ระยะเพิ่มขึ้นนั่นเอง ต่อมาอีกตัวละครถัดไปนะครับจะเป็นตัวละครของน้องเซียเนาะน้องเซียตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนหยิบมานำมาใช้สักเท่าไหร่แต่ก็จะมีพวก top top โคลอเซียมที่หยิบจับมาใช้อยู่บ้างบางทีมนะฮะตัวละครของเซียเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนให้ตัวละครนั้นเล่นได้ง่ายขึ้นละกันนะฮะ ทำการโจมตีทะลุกำแพงได้ด้วยนะฮะสำหรับอันนี้ก็สามารถเล่นได้ดีขึ้นนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ ตีบอสแสงใกล้ damage เพิ่มนะครับจากที่ผม test มาลงผลต่างๆในกลุ่มแล้ว damage เก้าสิบสองทะลุ สี่สิบ เอ็ม เลยใช่ครับตัวละครแบบโอ้โหแบบเดือดจริงนะทั้งซาฟิล่าที่ buff มาทั้ง อ่าใช่ไหมทั้งซาฟิล่าที่ buff มาวาเลนซีที่ buff มานี่คือมันทำให้อะไรหลายๆอย่างอ่ะมันทำได้ดีขึ้น boost damage ที่เพิ่มขึ้นต้านทานธาตุแสงที่ลดลงค่อนข้างเยอะขึ้นนะฮะมันก็เลยทำให้เล่นง่ายเนาะ ถัดมาก็ตัวของไอมี่นะฮะไอมี่เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีใครหยิบจับมาใช้ตั้งแต่ตัวละครที่มันมาตั้งแต่แรก ๆ เลยเนาะเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างบอบบาง ถึงแม้ว่าจะตีดูดเลือดได้นะตีแรกได้อยู่นะฮะแต่ตัวมันค่อนข้างบอบบาง แต่ตอนนี้ไอมี่เนี่ยก็ได้มีการ buff ขึ้นมาให้ตัวละครเล่นได้ดีขึ้นเนาะอยู่ไหนแล้ววะ อ่ะ เลื่อนลงล่างอีก อ่ะตัวละครของไอมี่ใช่ไหม เออไอมี่เอมี่ไอมี่นะฮะตัวละครของไอมี่เนี่ยจะมีในเรื่องของการ buff passive ของมันนะฮะผมจากเดิมเนี่ยตัวละครตัวนี้มันจะมีการลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนละกันนะใช้คำว่าปรับเปลี่ยนละกันนะครับทำให้ถ้าหากว่าไอมี่เนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานะ outrage หรือว่าสถานะคลุ้มคลั่งของ skill สอง เราจะได้รับความเสียหายนะครับผมแรงขึ้นจากเดิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ตัวบอบบางลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อไหร่ที่อยู่ในสถานะคลุ้มคลั่งหรือว่า outrage อยู่เนี่ยจะทำให้ความเสียหายที่ได้รับเนี่ยลดลงเหลือแค่ สามสิบ เท่านั้นก็จะทำให้ตัวถึกขึ้นเราบอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วมันคือมัน buff เพิ่มขึ้นหรือว่ามัน อ่าทำให้ตัวมันโดน nerf ลงเนาะแต่โดยรวมแล้วก็คือ มันก็เล่นยากอยู่เหมือนเดิมนะก็ไม่ใช่ตัวที่แบบว่าอยากจะให้หยิบจับมาใช้สักเท่าไหร่สำหรับตัวละครตัวนี้ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวของซาฟิล่านะที่เป็นตัวใหม่ที่มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาในเรื่องของ skill นะฮะ skill ที่สองกับ passive ละกันนะฮะ skill ที่สองกับ passive ซึ่ง skill ที่สองเนี่ย Shower Strike เนี่ยจะมีการ buff ให้ตัวมันเล่นได้ง่ายขึ้น โดยที่จะมีความสามารถที่แบบว่าถ้าหากว่าเราไม่มีตัวของ stack ของ Shower Strike เลยเนี่ย เวลามันเข้าเกมมาหรือเริ่มการต่อสู้ใหม่นั้น จะทำให้ตัวของ stack เนี่ยมีให้ใช้เลย หนึ่ง อัน หรือว่า หนึ่ง แต้มนะฮะทำให้ตัวของซาฟิล่าเวลาแบบเข้าด่านมาหรือว่าตีบอสอย่างเงี้ยเดินมาก็คือกระโดดใส่หัวชาวบ้านเขาได้เลย หนึ่ง ครั้งทำให้มันไป combo กับ passive ตอน ห้า ดาวนะครับ ที่มันจะลดธาตุแสงลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจากเดิมมันลดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ตรงนี้ก็ทำให้ได้ดีขึ้นมากแล้วเก่งขึ้นมากอยู่ประมาณนึงเลยเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยน skill ตัวละครแล้วก็การปรับ balance ตัวละคร ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าตัวละครส่วนใหญ่นั้นซึ่งมันปรับเนี่ยให้เหมาะกับการเล่นกับการตีบอสซะมากกว่า ถึงแม้ว่าจะมีตัวละครบางตัวละครที่ปรับความสามารถมันนิดหน่อยๆแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้มีความสนใจขนาดนั้น เพราะว่า patch นี้มันก็คือ patch ตีบอสนั่นแหละเนาะ อ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธละ เรื่องของอาวุธประจำตัวของตัวละครที่มีการปรับเปลี่ยนมาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มจากอาวุธตัวแรกก่อนเลย อาวุธของตัวแรกที่โดนปรับเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Priswit นะ ตัวของ Priswit จะโดนปรับทั้งสองอาวุธเลยนะครับ ทั้งอาวุธชิ้นที่หนึ่งและอาวุธชิ้นที่สอง เริ่มกันที่อาวุธชิ้นแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ อาวุธชิ้นแรก Prominent Prominent เนี่ยเวลาเราโจมตีจะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ซึ่งจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย มันจะเป็นความเสียหายพิเศษหรือ Extra Damage ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า Extra Damage ของเก่าเนี่ย มันเป็นการโจมตีระยะใกล้ หรือระยะไกล หรือว่านับเป็น damage พิเศษอย่างอื่นเลย แต่ตอนนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเป็นสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นความเสียหายระยะใกล้นะครับ อ่ะ สำหรับอาวุธชิ้นแรก ซึ่งการ heal ก็จะเท่าเดิมเนาะ การ heal ก็จะเท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้อาวุธชิ้นที่หนึ่ง ถัดมาอาวุธชิ้นที่สองนะ อาวุธชิ้นที่สองนะครับ ตัวของ Halo เองก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเช่นกันนะครับ ทำให้ passive ตรงนี้นะฮะ การโจมตีปกติที่เวลาโจมตีไปแล้วมันจะมีการขว้างใบมีดทิ้งเอาไว้เนี่ย จะทำให้เอฟเฟกต์ตรงนี้ซ้อนทับได้สูงสุดทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันเนาะ อ่ะ ก็จะมีแค่นี้นะครับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวของอาวุธ ต่อมาตัวละครของเบด ตัวละครของเบดก็มีการปรับเปลี่ยน skill อาวุธให้มันดีขึ้นนะฮะ ตาม patch ตัวละคร ซึ่งลดต้านทานธาตุจากเดิมเนี่ยจะลดธาตุมืดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มขึ้นกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดนปรับให้กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย ตัวมาก็จะเป็นตัวของ อีฟริต นะฮะ เป็นอาวุธของซินทิล่านะฮะ อาวุธของซินทิล่าเองก็จะโดนปรับในเรื่องของการลดต้านทานธาตุไฟเช่นกัน จากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนาะ อ่ะ สำหรับอันนี้ ต่อมาก็วาเลนเซียอีกแล้วนะ <laughs> วาเลนเซียอีกแล้วนะ โดนปรับ skill อาวุธขึ้นมาเช่นกันนะฮะ skill อาวุธของวาเลนเซียเนี่ยจะทำให้ skill ที่สอง หรือว่าตัวของ Lightning Sting เนี่ยมันมี damage เพิ่มขึ้นจากเดิม damage อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ตัวของวาเลนเซียเนี่ยสามารถเล่นและสร้าง damage ได้สูงขึ้น แล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ อยากจับมาลองเล่นนะตัวละครตัวนี้ รู้สึกว่าผมจะมีอาวุธประจำตัวของมันอยู่ด้วยละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะลองค่อยลองปั้นขึ้นมาดูแล้วกันนะฮะ อ่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวของตัวของน้องหมาสีขาวอีกแล้วจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว น้องหมาสีขาวที่มันชื่ออะไรนะ ใครจำชื่อได้บ้างเนี่ย อสูรสีขาวตัวเนี้ย อาวุธของน้องนะฮะ มีการปรับให้การโจมตีและสร้างความเสียหายระยะใกล้เนี่ยเพิ่มขึ้น จากเดิมนะฮะ damage อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายเนาะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยไม่เคยเล่นนะ พูดตามตรงไม่เคยเล่น แล้วไม่เคยดูรีวิวตัวละครตัวนี้ด้วยดิ แล้วก็ไม่เคยคิดจะจะเปิดตัวมาใช้ด้วยดิ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าตัวมันเก่งหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะก็ขอโทษด้วยละกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบทีเดียวนะครับ อ่ะใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้หน่อยละกันนะ ตัวมันสรุปคือมันเก่งไหมเนี่ย อ่ะต่อมาก็จะเป็นตัวของชุนเลียวอีกแล้วนะฮะ กลับไปที่ชุนเลียวอีกทีนึงเนาะ ก็จะมีการ buff ตัวของ damage อาวุธ เรื่องของ skill ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยปรับมาถือว่าปรับมานิดหน่อยละกันไม่ได้ปรับมาเยอะนะครับทำให้ตัวของการลดเกราะป้องกันระยะไกลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากเดิมอยู่ที่ สาม วินาที กลายเป็น สี่ วินาทีแทน ซึ่งมันก็ถือว่าอยู่ค่อนข้างนานทำให้เวลาที่ชุนเดียวเนี่ยมีการโจมตีปกติครั้งถัดไป แล้วก็จะลดในเรื่องของการป้องกันระยะไกลเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ต่อเนื่องแล้วก็อยู่ได้ยาวขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคเลยในการที่จะนำมาตัวเนี้ยเป็นตัวลดเกราะป้องกันระยะไกลในทีมธาตุ อื่น ในกรณีที่แบบว่าเราไม่มีธาตุนั้นๆนะนะ อ่ะไม่มีธาตุนั้นๆก็พอไปใช้ทดแทนได้อยู่ประมาณหนึ่ง นะครับ ในเรื่องของ skill อันนี้เนาะ หลักๆก็จะมีแค่นี้เนาะในเรื่องของการปรับ balance หรือว่าปรับเปลี่ยนตัวละครเนี่ยหลักๆเลยก็คือจะมีแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะมาก แล้วก็มีการแก้ bug ตัวละครนิดหน่อยละกันเนาะที่ patch ก่อนหน้านี้มันจะมีการ bug อยู่ ซึ่งไม่รู้ว่ามีใครเล่นตัวละครตอนนี้แล้วมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ ตัวของฮาน่าเนาะฮาน่าเมื่อก่อน bug อยู่นะครับ อ่ะ ฮาน่า ตัวละครฮาน่าเนี่ยก่อนหน้านี้จะมีการ bug ในเรื่องของ passive ตอน ห้า ดาวอยู่ที่แบบว่าเวลาที่ฮาน่ามันตายเหลือเลือดเลือดเหลือศูนย์เนี่ยแล้วมันเด้งเลือดมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าสู่สถานะอมตะเนี่ยมันจะไม่เพิ่มในเรื่องของความเร็วในการโจมตี ซึ่งมันก็ถือว่าทำให้ตัวละครเนี่ยมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาแก้ไขให้แล้วในเรื่องของความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็จะกลับมาเป็นปกติ ส่วนวิ่งเร็วนั้นก็ยังวิ่งเร็วตามปกติอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะอันนี้ก็ที่มีแก้ไขมาแล้วก็ปรับให้นะครับ อ่ะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ตัวอ่ะคำอธิบายต่างๆ ให้มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจง่ายมากขึ้นสำหรับตัวเกมในการอัปเดตครั้งนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับ balance ต่างๆ เกี่ยวกับตัวเกมใน patch ปัจจุบันล่าสุด